สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็จะมา DIY ที่ใส่ แท็บในรถยนต์นะครับ โดยที่เราไม่ได้ติดจอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอ ไททันนะครับ รุ่น T13 นะครับ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนจอนะ เดี๋ยวเราจะมาเอา แท็บ วาง ที่จอนะครับ โดยผมซื้อ ตัวนี้มาจาก Lazada นะครับ เราก็จะนำมาติด อย่างนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ นี่ครับ ผมซื้อมาจากLazada นะครับ ติดกาว 3M ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กลัวว่า มันจะหลุดนะครับ เราก็ขันน็อตยึดเข้าไปที่หน้ากากนะครับ รับประกันนะครับ ว่ามันไม่หลุดแน่นอน นะครับ เราก็ วิธีใช้แล้วทำงี้ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นะ ไม่ต้องห่วงครับ แน่นอน ส่วนเรื่องเสียงเราก็ใช้บลูทูธต่อเอานะครับ ต่อกับตัวแท็บได้เลยนะครับ อันนี้ครับ เราก็เข้ามาที่ YouTube นะครับ ปกติของเรานะครับ แล้วก็เปิดลองเปิดดู เห็นไหมครับ เราก็จะใช้ เสียง ของรถยนต์นะครับบลูทูธนะครับ เพิ่มเสียงเอา
วางเลยวางเลยวางนู้นเลย
เห็นไหมครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเอานะครับ
อยากให้เจ้าแกะก่อนเจ้าแกะนู้นเจ้าแกะนู้น
เล่นปกตินะครับ
มาแล้วเซิร์ฟสเก็ตมาแล้ว
เพื่อนเพื่อนคนไหนนะครับ ก็ อยากติดตั้งนะครับ ก็ลองไป search ใน Lazada ดูนะครับ เป็นตัวนี้ ไป search ลอง search ดูนะครับ Lazada มีขายอยู่นะครับ ขอบคุณครับ